ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Test วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่หลายคนตั้งตารอคอย Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ต่อยอดความสำเร็จจาก Toyota Fortuner รุ่นพี่ที่ครองใจผู้ใช้ทั่วทั้งเอเชียมาอย่างยาวนาน การมาของรุ่น Mini Fortuner ครั้งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่อยากได้ความหรูหราและความทนทานในสไตล์ออฟโรด แต่ต้องการขนาดที่เล็กลงคล่องตัวมากขึ้นและราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า ภายนอกของ Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคง ดี เอ็น เอ ความแข็งแกร่งและบึกบึนจากรุ่นพี่ไว้อย่างเต็มเปี่ยม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมดีไซน์หนาแน่นด้วยเส้นสายโครเมียม ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ผสานเข้ากับ Daytime Running Light ทรงเรียวยาวทันสมัยกันชนหน้าขนาดใหญ่พร้อมช่องดักอากาศและการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำด้านที่ให้ความรู้สึกดุดันสไตล์ออฟโรด ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นนูนที่เด่นชัด เสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรงและทรงพลัง ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนและดูสปอร์ตมากขึ้น เสากระจกและกรอบหน้าต่างสีดำแบบ gloss black ให้ความรู้สึกทันสมัยมือจับประตูและกระจกมองข้างออกแบบเข้ากับตัวถังได้อย่างลงตัว เพิ่มความโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วลวดลายสปอร์ตที่เน้นความแข็งแรงและสมบุกสมบัน มาพร้อมซุ้มล้อที่ยกสูงและคิ้วกันกระแทกสีดำรอบคันที่ช่วยเพิ่มบุคลิกความเป็น SUV ที่แท้จริง ด้านท้ายของ Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ Signature Light ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นแนวนอนทำให้รถดูกว้างและมั่นคงมากขึ้น กันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูบึกบึน พร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินเสริมความแข็งแรง ฝากระโปรงท้ายเปิดกว้างและใช้งานง่าย รองรับฟังก์ชันเปิดปิดด้วยไฟฟ้าและระบบ Kick Sensor เพิ่มความสะดวกในการใช้งานประจำวัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่ผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ตอย่างลงตัว คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่แบบซ้อนชั้น พร้อมวัสดุตกแต่ง soft touch และแถบโครเมียมเพิ่มความพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง ตัดเย็บด้วยด้ายสีตัดเพิ่มความหรูหรา เบาะคู่หน้ารองรับสรีระได้ดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้าส่วนเบาะแถว สอง สามารถปรับเอนได้และเลื่อนหน้าหลังได้สะดวก เบาะแถว สาม ยังคงไว้สำหรับการโดยสารเต็มรูปแบบ พับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ด้านเทคโนโลยีภายใน Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบลอยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจากลำโพงคุณภาพสูง มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามต้องการ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้ พร้อมปุ่มควบคุมครบครันระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอิสระ สาม โซน และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารทุกแถว เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางสำหรับทั้งครอบครัว ระบบอำนวยความสะดวกที่น่าสนใจยังมีอีกมาก เช่นระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พอร์ต ยู เอส บี Type C ครบทุกตำแหน่งประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับได้หลายเฉดสีเพื่อสร้างบรรยากาศหรูหรา และเบาะนั่งพร้อมระบบระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ในด้านสมรรถนะ Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง ตัวเลือกเครื่องยนต์มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดที่ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเน้นความประหยัดเชื้อเพลิงและการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรกำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่เน้นแรงบิดสูงเพื่อรองรับการบรรทุกและการลุยเส้นทางท้าทาย เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองได้ดีขึ้น มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อที่สามารถเลือกได้ตามความต้องการของผู้ขับ ด้านระบบความปลอดภัย Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟังก์ชันช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยประคอง ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง รวมถึงโครงสร้างตัวถัง ที เอ็น จี เอ ที่แข็งแรงและมีการดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม สำหรับราคา Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถ SUV ขนาดกลางที่ให้ทั้งภาพลักษณ์ความหรูหรา สมรรถนะการขับขี่ที่ดีและความปลอดภัยที่ครบถ้วน สรุปแล้ว Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ถูกพัฒนาให้ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา ตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถครอบครัวอเนกประสงค์ แต่ยังคงได้อารมณ์ความเป็น Fortuner แบบดั้งเดิมดีไซน์ภายนอกแข็งแรงภายในหรูหราเทคโนโลยีครบสมรรถนะพร้อมลุยทุกเส้นทางและราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายกว่าเดิม จึงไม่แปลกที่ Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก จะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญของตลาด SUV ในอนาคตอันใกล้นี้